สวัดีครับผมวันนี้เดือนจันร์อาซีสัญจรครับเรามาบึงแก่นคนครนะจังหวัดขอนแก่นส่วนผาธารณนะประจำจังหวัดครับผมเรามาเทสเรือกันนะฮะ Dirty